กราบนมัสการหลวงตามหาบัว
ทหารอยู่จำนวนเท่าไหร่
แปดร้อยหกสิบเอ็ดคนครับ
แปดร้อย
หกสิบเอ็ดคนครับ
แปดร้อยหกสิบเอ็ดคนเข้า
ครับ ผมพันเอกอัฐกิจผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบสามที่ค่ายประจักษ์ครับ
อันนี้หลวงตาเดี๋ยวนี้มันแก่แล้วยังไม่แล้วนะ
นำ
หูหนวกซ้ำเขาอีก
ผมเลยต้องขออนุญาตใช้ไมค์ครับพระอาจารย์
พูดไม่ค่อยได้ยินแหละ
ก็จะมาขอมุตตาจิตขอความเมตตาจากหลวงตาช่วยอธิษฐานจิต ผ้าแล้วก็ให้พร คือผมและคณะ เคยมาขอพรและเมตตาจิตจากหลวงตาในปีสี่แปดครับ ตอนนั้นผู้การสิทธิ
เพราะขณะนี้ยังยังไม่ชัดนะฟังนะ
นำมา
ขยับเข้ามาคุยกันตรงนี้ก็ได้เลยเอออย่างนี้ละ
คราวที่แล้วผู้การสิทธิ
เหรอ
พามาครั้งหนึ่งแล้วปีสี่แปด
อ๋อ
เราเคยไปใต้หลวงตาอธิษฐานจิตผ้าพันคอให้พวกเราไป ในปีสี่แปดเรากลับมาทุกคนไม่มีใครเสียชีวิตครับ ปีสี่เก้าก็เช่นเดียวกันไม่มีใครเสียชีวิตจากการบาดเจ็บมีบาดเจ็บบ้างเล็กน้อย
เออ
มันเป็นกรรมของเขา เล็กน้อย ก็ได้เมตตาและจากหลวงตานะครับที่ได้ช่วยพวกเราและครั้งนี้ในวันที่
เออ
ในเดือนตุลา ปีนี้ถึงกันยาปีห้าหนึ่ง ผู้พันพันโทคงสิทธิพงศ์นะครับวสามพันสามจะนำกำลังพลอีกแปดร้อยกว่าคน
อ๋อ
ลงไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ๋อ
โดยมี กำลังพลมารวมอยู่ณที่นี้แล้วเพื่อ
อ่า
ขอพรจากหลวงตาและช่วยอธิษฐานจิตผ้าพันคอที่ทุกคนจะนำติดตัวไปด้วยครับ
อ่า เอาไว้ เอาไว้ ทุกวันนี้แก่แล้ว หูกันหนวกเข้าหนวกเข้านะ พูดอะไรอะไร ไม่ไม่ค่อยได้ยินแหละ ก็ มันชำรุดลงทุกอย่าง สังขารร่างกายนี่
ครับ
เวลายังหนุ่มยังน้อยมันก็ แข็งแรงทุกอย่างใช้ได้ดีหมดนะ พอแก่แล้วมันก็แก่หมดทั้งตัว ชำรุดก็ต้องชำรุดไปหมดทั้งตัวนะดังนั้นแหละ
ครับ
หลวงตานี่ก็ชำรุดหมดทั้งตัวเลย
หลวงตายังแข็งแรงครับ
นี่ตาเห็นมันก็ฟาง
ครับ
ไม่ไม่ได้สมบูรณ์เหมือนแต่ก่อนนะ
ครับ
หูมันก็หนวกได้ยินแต่มันก็มีหนวกอยู่นั่นแหละตาก็เห็นแต่มันก็ผ้าก็ฟาง ขาก็ก้าวไปก้าวมา แล้วสเปะสปะเตะนู่นเตะนี่ล้ม เป็นอย่างนั้นแหละมันใช้ไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ ความชำรุดทรุดโทรม
ครับลูกหลานก็
เออท่านทั้งหลายไปก็เพื่อรักษาชาติบ้านเมือง ก็เป็นธรรมสำหรับ คนทั้งชาติอาศัยซึ่งกันและกันก็มีความ รักษาและป้องกันเป็นธรรมดาแหละ ขอให้ไปเป็นสุขอยู่เป็นสุข มาเป็นสุขทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นให้เป็นสุข เขาอย่าเป็นศัตรูกับเราเราไม่เป็นศัตรูกับเขา ต่างคนต่างไปเท่านั้นแหละรักษาชาติบ้านเมือง ถึงปืนจ้อกันอยู่ก็ตามนะก็ต่างคนต่างไม่ทำลายกันแล้วปืนมันก็ไม่ดังเข้าใจไหม
ครับ
แบกบนบาทเต็มบามันก็ไม่ดังละปืนนะ จากคนต่างไม่ทำกันแต่ก็ไปตามหน้าที่ ต่างคนต่างเห็นใจกันนะเขาก็คนเราก็คนทางธรรมะไม่ทราบจะหนักไปทางไหน จะบอกว่าทางนี้ไปไปที่อยู่ที่ไหนไหนฆ่ามันหมดทั้งเป็ดทั้งไก่ชื่อว่าพวกข้าศึกอยู่ที่ไหนให้ตามฆ่าหมดมันมันใช้ไม่ได้ขัดกับธรรมอย่างมาก
เราไม่มีค่าศึกครับ
นี่เขาก็ เราก็ไปตามหน้าที่ของเขาของเรา
ครับ
เขาก็ไปอยู่ตามหน้าที่ประจำหน้าที่ของเรา เรากับเขาก็เป็นคนเช่นเดียวกันต่างคนก็ต่างไม่ทำลายกันเขาก็ปลอดภัยเราก็ปลอดภัยมาเข้าใจเลยให้ไปแบบนี้นะ
ครับ
อืมไป ก็คือปืนนี่ยกขึ้น เรา ไม่เหนียวไกลมันก็ไม่ลั่นละไกลมันอยู่เฉย
ครับ
แบกบนบ่าจนหนักมันมันก็ไม่เป็นไรเขาเหมือนกันเราเหมือนกัน
เรา
ต่างคนต่างไม่เป็นภัยต่อกันต่างคนต่างแบกปืนมากันปืนมันก็อยู่เฉยๆมันไม่ดังก็ ไอ้นี่ให้เป็นแบบนั้นนะให้ต่างคนต่าง
ครับหลวงตาครับ
ต่างอยู่เฉยๆปืนไม่ดังถนนก็ไม่ดังข้าศึกก็ไม่เกิด เราก็ไปเป็นสุขมาเป็นสุขเขาก็อยู่เป็นสุข ก็อยู่ไปเป็นสุขเหมือนกันนี่นี่แหละภาษาธรรมให้พากันเข้าใจอย่างนี้
อย่างนี้ชัดเจนครับ
จะให้ ธรรมบอกว่าไปนี่ไปฆ่ามันหมดนะหมูหมาเป็ดไก่อย่าเอาไว้เลยฆ่ามันหมดอย่างนี้มันไม่ใช่ธรรมเข้าใจไหมเรื่องธรรมก็พูดอย่างที่ว่าไปก็เป็นสุขตาม จารีตประเพณีที่เราอยู่ร่วมกันรักษาชาติบ้านเมืองก็ไปเพื่อรักษาชาติบ้านเมือง อืม ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่จะให้กระทบกระเทือนกันก็ไม่ควรให้กระทบกระเทือน เออไปที่ไหนอย่าลืมพุทโธนะ พุทโธนี่ เป็นความสว่างกระจ่างแจ้งชุ่มเย็นภายในใจ ไปที่ไหนก็ชุ่มเย็นชุ่มเย็นนะพุทโธ ธรรม เราเป็นลูกชาวพุทธส่วนมากลูกชาวพุทธหรือพุทธหรือไหนก็ตามขึ้นชื่อว่าธรรมโยกยอมโลกยอมรับกันทางนั้นละ ให้พากันไปปฏิบัติหน้าตามหน้าที่ของตน ที่รักษาชาติบ้านเมืองและรักษาตนไปด้วยนั่นแหละก็มีเท่านั้นแหละนะ ไม่มีอะไรพูดมากจากนี้จากนี้ไปละ ให้ลูกหลานทั้งหลายไปอย่าลืมพุทโธนะไปที่ไหนนึกพุทโธอยู่ภายในใจจะชุ่มเย็น และไม่มีอะไรเป็นข้าศึกเราไปทั้งๆที่ว่าไปรักษาชาติบ้านเมืองแต่ก็ไม่ไปตั้งใจไปฆ่าเขาเราไปรักษาชาติบ้านเมืองต่างหากที่เขาก็ไม่มาทำลายเราพุทโธกลางเอาไว้กั้นเอาไว้เลยต่างคนต่างมีความแคล้วคลาดปลอดภัยมาด้วยกัน พากันเข้าใจเอานะ
ครับ
เท่านั้นละพูดไม่มากนะ
เราจะปฏิบัติตามคำสอนของหลวงตาครับจะพยายามพูดคุยและดึงเขามาเป็นพวกเราครับร่วมกันพัฒนาประเทศชาติไทยครับ
เออ เออ เออ
ครับขอบคุณหลวงตามากครับ
เออ เออ
ก็
อืมอืมเออวางเออ
งั้นผมจะกราบ
จะให้ศีลให้พรนะจะให้ศีลให้พรก็หน้ากัน อิทิตังปฏิตังตุงหังคีปเมวะสมิจตุ สาเพภูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนโสขังภาลัง เออ อืมเท่านั้นละเออเอา
ก็หลังจาก กลับจากมาปฏิบัติภารกิจแล้วพวกเราจะมากราบหลวงตาอีกครั้งหนึ่งครับ
เออเออเอออืม
งั้นผมผมขอนมัสการหลวงตาครับ
อืม อืม อืม
ทยอยออก ท่านจะได้พักผ่อน ข้างหลังออกก่อน
เออถามแล้วเท่าไหร่ ก็หาถามแล้วเขาบอกแล้วนะ เท่าไหร่ แปดร้อยหกสิบหรือว่า แต่ก็ยังว่า ก็หาแปดร้อยหกสิบเต็มกระลาเขาอยู่ แปดร้อยหกสิบ อ่าค่าถึงพันก็อัดเลยนะ แปดร้อยหกสิบเต็มบ้าง เอาไปเรื่อยๆ เออ ไอ้เหาะ แล้วอีกตัวนึงก็เอามาอีกแล้วนะ ไอ้ตัวนั้นก็เหาะมาเหมือนกันตัวอ้วนๆเห็นเราเห็นเราเล่นกับมันดีเลย ท่านพึก ใส่เครื่องบินมามาลงอุดร ตัวไหนไม่รู้ตัว เออเนี่ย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  เอาใส่เครื่องบินมา ไป หลังมันเหมือนเสือเลย ไปวะไป หางก็ไม่มี หาขาด ที่ก็ใส่เครื่องบินมา ก็เหาะมากันอะไร หลังอยู่เหมือนหลังเสือเว้ย แต่ว่าดีนะ ว่าไม่เคยกัดกันนะ ไม่เคยทะเลาะกันโอ้ บอกว่าดี เกิดอะไรมาเข้ากันได้หมดเลย ไม่เคยมีทะเลาะกัน วันนี้ฝนตกตลอดนะวันนี้เราไปดูนู่น ไปไว้ไปเสกาดูนะวันนี้นะ เอาของไปให้โรงพยาบาลเขา แล้วถามเรื่องเครื่องมุง เครื่องมุงที่เสียไปหมดให้เขาลื้อหมดเลย แล้วเขากำลังทำเวลานี้ จะประมาณดูน่าจะไปต่ำกว่าสามล้าน มุงทั้งหมดมันเสียหมด ก็บอกเขาเลยลื้อหมดเวลานี้กำลังทำ คงจะไม่ต่ำกว่าสามล้าน ที่โรงพยาบาลเสกา หมดเครื่องมุงเสียหมดเลย เดี๋ยวบอกก็บอกให้ลื้อหมดเลยแล้วว่า เขากำลังทำนะ ก็คงไม่ต่ำกว่าสามล้านตอนแรกก็เช่ากันแต่ตอนลงลั่นคำแล้วเราไม่เหมือนใครนะ ถ้าลงลั่นคำแล้ว เอาเลยทีเดียว ที่ที่บูเสียบทว่า เราเราก็บอกให้ลื้อหมดไปวันนี้เขากำลังทำ อะไร ไอ้นี่ อะไรก็ไม่รู้ละดูที่ล่ะดูที่ เอออะไรรู้รู้ล่ะ มันมาหยอกคนมันมาหยอกกันต่อตาหน้าคน ดูที่ล่ะดูด้วยดูด้วย ทำท่าดู ดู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  เรา นึกว่าจะเอาจริงเอาจังกันแล้วไม่เอา แม่นึกว่าจะกัดฉีกกันเลย เลิกกันเลยเอาเอา ไอ้หมานี่ก็น่าดูเหมือนกันนะ เอา หมาวัดมันก็น่าดู มันเท่าไหร่ตัวแล้วหมาวัดนี่นะอยู่ข้างนอกก็เยอะอยู่ข้างในก็เยอะ เอาแล้วทีนี้เอาแล้ว มาอยู่ครัวก็เหมือนกันละถ้ามาครัวก็มาซัดกันอยู่ในครัวล่ะเนี่ย พอเห็นเรามาที่นั่นตัวไหนตัวไหนก็มาเพราะหมามันรักเรา เพราะเห็นอะไรมันรักเราคนเราชอบเล่นหมา ว่าเห็นเรามาจ้ออะไรโดดใส่นี่เลยนะเนี่ยไอ้เนี่ย โดดขึ้นคอเลย จากนั้นก็ฟัดกันให้เราดูหยอกกัน เล่นกัน ไอ้นี่ก็เหาะมาแล้วไอ้นี่ ดูนะ ให้กัดกันไม่กัดไม่เคยไม่เคยทะเลาะกัน ไอ้สะพึกเหมือนกันพอเห็นแล้วชอบอะไรแล้วเอาละมาละมาละ ถ้ามีสวนต่างๆก็เอามาหลายตัว เราไม่เอาแล้วก็เอากลับคืนแล้วตัวนี้เอาขึ้นจะบินไว้อย่างดี ก็ แต่แปลกไม่เคยทะเลาะกันนะไม่เคย เท่าไรกันอย่างนั้นแหละไม่เคยทะเลาะกัน เนี่ยตัวใดไม่เคยทะเลาะกัน ไม่เคยเห็นทะเลาะกันมีแต่เล่นกัน อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย อุ้ยอยู่ที่ไหน อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายไป ตัวไปเก้าตัวแล้วสิบตัวละมาอยู่ข้างนอกก็มี อยู่ข้างในก็มี ตัวนี้อยู่ข้างนอกว่าตัวนี้ ลาดเข้ามาทีนี้ ฮะเลี้ยงไว้ข้างนอก อาหารมันก็กินอิ่มตลอดนั่นแหละ แต่เห็นนี่มันก็เอาอีกอยู่นะ ก็ ใช่ วันหนึ่งเราเห็น คราบงูมันมาลอกคราบอยู่ ไอ้ ทางจงกรมเราข้างบน มองไปเห็น เราคราบงูเราไปจับดึงลงมา โอ้ยาวมา ว่าแล้วก็เอามาจะมาทดลองหมา มันจะกลัวงูไหมวะเห็นแต่คราบมันเดี๋ยวมันจะกลัวไหม มา เพราะว่าเราคราบออกไปบ้าง ในตัวหนึ่ง ถอยเข้าถอยออก ถ้าต่อสู้ถ้าถอย แล้วดูเอาหลอกไป มันมองดูมันรู้นะ ว่าเกี่ยวกับงู แล้วลอกมันมันถอยเข้าถอยออกลักษณะ ระวังระวังตัวหนึ่งอยู่ข้างๆเนี่ยโดดมามาคาบก้ามันคาบออกไปเลยเคี้ยวแหลกตัวนั้น เคี้ยวคาบงูนะเคี้ยวแหลกหมดเลยนะ ตัวหนึ่งเราก็เล่นกับตัวนี้อยู่ถือตัวหนึ่งอยู่ข้างๆเลยมันโดดมาว่า คาบกับมือเราเนี่ยคาบไป เคี้ยวแหลกเลย อะไรไม่รู้นะ มันนี่ยังเป็นหมาเล็กอยู่แล้วเนี่ย มันกำลังซน พอโตกว่านี้มันก็สงบ ให้ซน นี่ แล้วก็เหมือนเด็ก เวลาเด็กมันก็ซน อันนี้มันก็อยู่ในขั้นเด็ก โอ้ยซนว่า อยู่อะไรเนี่ย ข้าบทข้าบทดึงไปหมดเลย พอโตขึ้นมามันก็สงบไปเล่น แล้วก็ไม่มีอะไรพวกทหารมาแล้วก็ เลยมาลุมสวมรอยเข้ามาเลยพวกนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรพูดเนี่ย พูดอะไรแล้ว อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอยู่โน่นก็มีอยู่นี่ก็มี วันนี้ก็ฝนตกตลอดนะเราไปถึงเซกาตกไปตลอด หากตกเบาๆอย่างเดียวกันเนี่ยตกทั้งวัน ตกตลอด แต่เซกาก็เอาของไปโรงพยาบาล กลับไปดู ที่เขาบู โรงพยาบาล เครื่องบูมันเสียหมดมาแล้วเราก็ให้หมดเลยแหละ ก็คงไม่ต่ำกว่าสามล้าน ก็บู พอไม่รู้ว่าอะไร ก็เรามารับพวกทหารทหาร อ่าเราสามโมง ตกครึ่งแล้ว ฝนเพิ่งหยุด ไม่ได้ปัดกวาดละฝนตก ก็ไปแห้งแล้วค่อยกวาด เอาข้าวงู เราเคยทำเลย ไปฆ่างูมา คือไอ้ไม่ไม่ให้มันเห็นคนหนึ่งหยอกข้างล่างหยอกว่าอะไรนี้ไอ้ลูกก็เอาคราบงู มัดติดหางไว้ คนหนึ่งหยอกมันให้มันสนใจกับคนนั้นนี้ถ้านั่งก็มัด คราบงูมัดติดหาง พอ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 ติดหางแล้วคนว่าก็ได้กลิ่นกลิ่นวิ่งวิ่งทั้งกัดทั้งวิ่ง เนี่ยคือคราบงูอยู่ข้างหลัง ก็มันก็เคยอะไรกันนั่นล่ะ ไปได้ไปไปก็อีกตัวดี ห้าตัวแล้วเนี่ย อ๋อ ตุนหกตัวแล้วล่ะ
ตัวไหนที่ไม่กลัวซากงูเจ้าค่ะที่กัดซากงูเจ้าค่ะ
ที่กัด ข้าวงู จำมันไม่ได้
ซากงู
มันคงจะเหมือนเหมือนกันนะมันกลัวเหมือนกันเพราะเอาคาบงู แล้วเราวิ่ง มันกลัวงูเหมือนกัน เราจะเห็นได้เวลาเอาคาบงูมาตอนนี้ตัวหนึ่งถอย ทั้งทั้งจะสู้ทั้งจะถอยแล้วเอาคาบงูใส่ตัวหนึ่งมาแล้วคาบปั๊บวิ่งเลย ก็เขี้ยวแหลกเลยตัวนั้นนะ มันคงจะว่ามือไหวเผาหัวพ่อเดี๋ยวก็ว่ามึงไม่รู้จักข้าศึกหรือว่าเราไปเคี่ยวแหลกเลยนะ ตัวนั้นมาฆ่ามาเออ เขาพูดอย่างนี้ก็ เล็กได้อย่างนี้เราคนภาคอีสานเขาพูดกันนะเขาพูดอย่างธรรมดานะก็ว่ากัน คือเสือตัวนั้นมันเคย อะไรล่ะ เสือแล้วมันเคยกินคน เวลาได้กินคนแล้วมันไม่ได้ไปอยู่ในป่าในเขานะมันอยู่แอบๆอยู่ตาม รั้วตามสวนใกล้ๆบ้าน นะ มันกินคนไปแล้วแปดคน เสือนะมันมีลูกสามตัว วันมันจะตายก็คือ กลางทุ่งนาน่ะมันมีป่าหญ้าแฝกมันอยู่ในป่า ไม่ได้อยู่ในดงแล้วอยู่ป่าหญ้าแฝก พอคนไป เขาก็ระวังเขาไปได้เขาต้องไปกับหมู่กับเพื่อนมีเพื่อนไป แต่วันนั้นเขาไม่ได้ปืนไป เขาว่าจะไปทำ ไร่เขาอยู่ข้างๆมองเห็นอยู่เลยมันเป็นเป็นเนินเป็นป่าเป็นไร่อะไร เนี่ยทุ่ง เสือมันอยู่กลางทุ่งนา พอเข้าไปแล้วก็โดดออกมาเลยนะ โดดออกมาใส่เขาที่เมื่อเขายืน ต่างคนต่างยืนนิ่งมันก็ไม่กล้าทะลึ่งนะ มันมันไม่กล้าพอเห็นการเหตุการณ์อย่างนั้นแล้ว แล้วก็ ไป พอมันไปแล้วก็ ให้คนอื่น ให้คนอื่นขึ้นต้นไม้ มันวิ่งเข้าไป มันมันเป็นมีต้นไม้อยู่สองสามต้น แล้ว ป่าหญ้าแฝกล้อมอยู่นั่นเป็น เป็นร่มๆอยู่ พอดีคนไปมันโดดออกมา ถ้าหากว่าใครใครวิ่งออกไปมันจะเอาเลยนั่นแหละแต่นี่เขาเขาไม่วิ่งเขายืนเป็นกลุ่มอยู่ ตั้งหกคนเจ็ดคนเลย เพราะเขารู้ว่าเสือกินคนมันอยู่แถวนั้นแหละ แต่เขาไม่ได้เปิดไป พอเห็นอย่างนั้นแล้วเขาก็ วิ่งออกมาแล้วพอเห็นคนไม่ไม่เคลื่อนไปไหวเขาก็เลยกลับเข้าไป พอกลับเข้าไปก็ บอกให้คนหนึ่งขึ้นต้นไม้ มันเข้าไปเลยต้นไม้สองสามต้นแล้วมีป่าหญ้าแฝกแถวรอบแถวนั้นไอ้คนหนึ่งขึ้นต้นไม้ แล้วอีกพวกหนึ่งยืนห่างกันพอให้มองเห็นกัน กับผู้ที่ขึ้นต้นไม้ ยืนอยู่อีกสองสามคน แล้วผู้หนึ่งก็วิ่งเข้าในบ้านบ้านก็ไม่อยู่ไกล เขาก็ตีก็ตีก็จับโจรนะปัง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 เออก็แตกมาแล้ว พอคนแตกมาแล้วเขาก็รอบแล้ว เขาเขาเขาล้อม ที่เวลามันขึ้นต้นไม้คนไปขึ้นต้นไม้มันเห็นนะ มันพาลูกมันออกมา ออกมาดูคน คือเขาเอาผ้าขอใหญ่ๆให้ เล่มหนึ่ง แต่มันขึ้นมาฟาดหัวมัน มันก็ไม่กล้าขึ้นแล้ว ทีนี้พอ ถ้าได้เข้าไป พวกหนึ่งก็ยืนดูคนที่อยู่นี่ไม่หาไกลนักคอยดูเหตุการณ์กันอยู่ แล้วพวกหนึ่งก็วิ่งเข้าไปในบ้านตีขอจับโจรเขาก็แตกออกมา ขอจับโจรตีบ้าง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  พอออกมาเขาก็ล้อมเรียกก่อนคนจะออกมานั่นมันมาสามผลนะ มันพาลูกมันมาสามตัว มันมาดู พาลูกมาดูแล้วก็กลับเข้าไป ในป่า พาลูกมันคงจะบอกลูกมันว่าที่อาหารบ้างเราและลูกได้ว่าคงจะว่ากันแหละ นี่อาหารบ้างแล้วนะลูกนะคงว่า ลูกสามตัว แล้วก็เข้าไป ไม่นานออกไปอีก มาดู คนนั้นเขาก็ขึ้นอยู่ต้นไม้นั้น มีดผ้าขอใหญ่มีขึ้นไปได้เขาฟันหัวเอา มันออกมาถึงสามผล พอ อีกสองสามผลก็ก็ยืนเฝ้ากันอยู่มองกันอยู่ พวกเด็กก็เข้าในบ้านตีขอจับโจรคนแตกเข้ามาไล่เอา มันมีลูกสามตัวอ่า พอมาไล่มา มันเห็นท่าบริกรรมมันก็บึ่งมาหาคนที่มันจะมากัดคนดีนะ มันออกมาเลยล่ะบึ่งออกมาเลย ก็พอมาถึงเขาก็ยื่นปืนให้มันแล้วแต่ ก็คนนี้ก็เป็นนายพรานซะด้วยก็เอาปืนมาแล้วล่ะยื่นให้มันเลย พอยื่นให้แล้วก็ที่นี่ก็ไล่ละ ไล่ป่าป่าหญ้าแฝก ไล่มันก็ออกมาเลยพอออกมาถึงที่ ก็พอดีแล้ว มันก็ตั้งใจจะโดดขึ้นกัดคนพอมาถึงที่เขาก็ยิงเลยตายกับที่เลยนะ พอตายกับที่ก็ ทีนี้พอแม่มันตายแล้วที่ไปหาคนเอาลูกมันมา หาคนหาลูกมันมา พอได้ลูกมาคนหนึ่งนี่แหละ ก็คนภาคอีสานเขาพูดอย่างพูดจากเฉยนะเขาไม่ถือกันนะเขาพูด พอพอไปเจอตัวหนึ่งจับมาได้คนหนึ่งว่าจะเอาไปเลี้ยง คนหนึ่งจะเอาไปเลี้ยงว่าละมันน่ารักว่าเอาไปจะเอาไปเลี้ยงคนหนึ่งมาอาจะไป มาคอดฟาดหัวเลยตายแล้วไปเลี้ยงไม่กินพ่อมึงเลย อย่างนั้นก็พูดนะเลี้ยงไว้กินพ่อมึงเลยแล้วลากตัวไป ก็ว่าอีกละก็จะไปเลี้ยงบอกว่ามึงเลี้ยงไว้กินพ่อมึงเลย ฆ่าตัวเลยสองตัวอีกตัวหนึ่งไม่เห็นคนเลยก็ไม่เห็นอีกสองตัวมันมันไปยินซากวัว แม่มันพาไปกินวัวแล้วซากก็ไปเจอแล้วก็ตีเกาะ ดักฆ่าทั้งสามตัวแล้ว นี่ที่พูดที่ว่า คนหนึ่งจับไปเลี้ยงเลี้ยงคนหนึ่งเอามาตีหัวเลยเอาไว้เลี้ยงไว้กินพ่อมึงเลย มันว่าเฉยนะจากนั้นแหละเขาไม่ถือกันนะเราจะเลี้ยงไว้กินพ่อมึงเลย ฆ่าตายทั้งสามตัวเสือจนกี่คน ก็เลยหมดไปละ ถ้ามันกินคนแล้ว มันติดใจละ เนื้อคนคงจะอร่อยกว่าเนื้อสัตว์ อีกก็อีกเขาจะเอาไปไหนออกไปนี่หรือเปล่า ออกไปข้างนอกเลยเหรอ ใช่แล้วไปข้างนอก พูดถึงเรื่องคนภาคอีสานเขาไม่ได้สนใจกันนะเขาว่าอะไรหลังนั้นล่ะเขาว่า ละว่าจะมาฆ่าเอาไว้เลี้ยงไว้เลี้ยง เอาไว้กินหัวพ่อเลยเขาฆ่าเลย เขาเฉยนะเขาพูดแบบเฉยเลยนะเขาไม่เคยกันแต่นั่นก็ไม่มีอะไรนะเอาไว้กินหัวพ่อเลย คบกันนี่ ภาคอีสานเนี่ยโอ้ยพูดหยอกกันเล่นกันเก่งนะไม่มีวิถีกันอย่างว่าดีนะพอมาจับมาแล้ว เกี่ยวกับจะฆ่าเอาไว้เลี้ยงไว้เลี้ยง มันก็ตีเลยฆ่าเลยเอาไว้กินหัวพ่อเลยมา ตอนนั้นก็เฉย เขาไม่ถือกัน เป็นนิสัยภาคอีสานเป็นอย่างนั้น พูดได้ทุกแบบ เออเอาละไปละนี่ ไปละไปละไปละ